เลี้ยงปลากะพงขาวน้ำจืด ส่งอาหารภัตตาคารโรงแรม กำหนดราคาขายเองได้ เกษตรกรชาวเชียงใหม่นะครับ ปลากระพงขาวเป็นปลาชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งของประเทศไทย เนื่องจากมีเนื้อมีรสชาติดี มีความนิยมในการบริโภคสูง อีกทั้งยังสามารถปรับตัวให้อยู่ในแหล่งน้ำที่มีระดับความเค็มแตกต่างกันได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่น้ำทะเลเค็มจัดไปจนถึงน้ำจืดสนิทได้ ลักษณะโดยทั่วไปของปลากระพงนะครับ มีรูปร่างลำตัวหนา ลำตัวแบนข้าง หัวมีขนาดประมาณหนึ่งส่วนหนึ่งในสี่ส่วนของลำตัว ดวงตามีขนาดใหญ่ และมีจะงอยปากแหลม ขากรรไกรล่างยืนยืนยาวกว่าขากรรไกรบนเล็กน้อย สามารถขยายอุ้งปากได้กว้างเกือบเท่าความลึกของลำตัว ซึ่งปลากระพงขาวนะครับก็คือสามารถเขาบอกว่าสามารถเลี้ยงในน้ำจืดได้ โดยธรรมชาติปลากระพงขาวเป็นปลาในกลุ่มปลากินเนื้อเป็นอาหาร โดยอาหารหลักของปลากระพงตามธรรมชาติ ได้แก่ปลากุ้งและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำ และมีขนาดเล็กกว่าปากของปลากระพงขาว ทุกมื้อนี้นะครับปลากระพงขาวนะครับได้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง เนื่องจากสามารถเพาะพันธุ์ได้ทีละหลายๆและมีผู้เพาะเลี้ยง เพื่อจำหน่ายลูกพันธุ์ปลาที่หลากหลาย โดยปลากระพงขาวเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้ง่ายโตไว มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมสูง กินอาหารได้หลากหลาย ประกอบกับการที่ปลากระพงเป็นปลาที่มีรสชาติดี มีเนื้อสัมผัสที่ละเอียดนุ่มนวล จึงเหมาะแก่การนำไปแปรเป็นรูป แปรรูปอาหารได้หลายชนิด เช่น ต้มยำ ข้าวต้มปลา ปลาเผา ทอดน้ำมันปลา อีกหลายเมนู แต่วัตถุดิบในแต่ละพื้นที่จะเอื้ออำนวย เฮ็ดให้ปลากระพงขาวมีความต้องการทางตลาดสูง ปลากระพงถือเป็นหนึ่งในเมนูยอดฮิตนะครับ บนโต๊ะอาหารที่มีราคาสูง แต่ผู้บริโภคก็ยังให้ความนิยมเสมอมา เพราะด้วยเนื้อสัมผัสและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ผู้ใดได้กินแล้วก็ต้องหลงใหล บ่เพียงแต่คนไทยเท่านั้นที่ชอบกินปลากระพง ยังมีประเทศอื่นๆ อย่างเช่นไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย จีน เป็นต้น ในแต่ละปีนะครับ ปลากระพงถูกส่งออกไปขายในต่างประเทศนี่จำนวนมาก สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้แก่เกษตรกรไทย ปลากระพงขาวจึงเป็นปลาเศรษฐกิจอันดับต้นๆที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประมงของไทย ด้วยภาพลักษณ์ของปลากระพงขาว ที่เป็นปลาทะเล เฮ็ดให้สามารถพบเห็นฟาร์มปลากระพงในบริเวณชายทะเลและปากแม่น้ำ ตั้งแต่ภาคตะวันออกไปจนถึงภาคใต้ แต่ด้วยความสามารถของปลากระพงที่ปรับเปลี่ยนตัวให้อยู่ในสภาพแหล่งน้ำที่หลากหลาย ก็มีการทดลองเลี้ยงในพื้นที่น้ำจืดนะครับ คือ คือทดลองเลี้ยงในน้ำจืด ตลอดจนมายังเขตภาคกลางอย่างต่อเนื่อง เช่น สุพรรณบุรี อ่างทอง อยุธยา ที่เป็นแหล่งผลิตปลาน้ำจืดที่สำคัญของประเทศของเรา โดยปัจจุบันนี้นะครับ จังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือสุดของประเทศไทย อย่างเช่นเชียงใหม่ ก็สามารถเลี้ยงปลากระพงขาวได้เป็นอย่างดี และมีผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง โดยปลากระพงขาวได้เริ่มเลี้ยงอย่างจริงจังในคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรน้ำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ที่เริ่มทดลองเป็นระยะเวลาบ่ต่ำกว่าสิบปีแล้ว <coughs> คุณแซมนะครับ อายุ สี่สิบ ปี เจ้าของฟาร์มอ้วนพี่พันธุ์ปลา เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาที่หลากหลาย มหาบัณฑิตจากคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นเกษตรกรหนุ่มเชียงใหม่นะครับ แต่เดิมเคยเป็นนักวิจัยโครงการ การสร้างความมั่นคงด้านอาหารโปรตีนจากปลา และสัตว์น้ำแก่ชาวไทยภูเขา หลังจากที่ได้จบการศึกษาได้เห็นว่าปลาในประเทศไทยยังมีปลาอีกหลายชนิดที่มีมูลค่าสูง และสามารถช่วยเหลือเกษตรกรชาวประมงในพื้นที่ภาคเหนือให้สามารถสร้างผลผลิตที่มีผลตอบแทนตอบโจทย์แก่การดำรงชีวิต จึงได้ทำการเพาะพันธุ์ปลาชนิดต่างๆที่เห็นว่ามีราคาดี มีความต้องการทางตลาดสูง โดยทำการทดลองจากปลาน้ำจืดชนิดต่างๆ ที่สามารถหาได้ในพื้นที่และปลาอื่นๆที่สามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่ นอกเหนือจากปลาดุกปลานิลและปลาทับทิม ที่มีการเลี้ยงดูอยู่ทั่วไป แต่ผลตอบแทนอาจจะสวนทางกับจำนวนที่ผลิตได้ โดยได้นำความรู้ที่ได้จากโครงการการสร้างโปรตีนจากปลาเป็นพื้นฐาน และประยุกต์ให้เหมาะกับพฤติกรรมการเลี้ยงและพฤติกรรมของเกษตรกรทางการประมงในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเน้นการเลี้ยงปลาแบบต้นทุนต่ำและสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยง พร้อมให้คำแนะนำการเลี้ยง ตลอดจนวิธีการให้อาหาร การสร้างอาหารธรรมชาติเพื่อลดต้นทุนการเลี้ยง โดยได้ใช้ประสบการณ์ในการทำฟาร์มปลากระพงในจังหวัดจันทบุรี กับเทคนิคที่ได้จากงานวิจัยประกอบกับความรู้ที่ได้จากสถาบันการศึกษา โดยมุ่งเน้นให้ปลาที่เลี้ยงมีสุขภาพที่ดีซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเกิดโรคของปลากระพงขาว โดยคุณรัตพลกล่าวว่าในการในแนวโน้มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาเดิม ให้มีความสนใจในการเลี้ยงปลากระพงขาวจะเริ่มจากที่เกษตรกรปล่อยปลากระพงลงเลี้ยงในบ่อปลานิล เมื่อปลานิลมีอายุเข้าสู่เดือนที่สี่ถึงห้าซึ่งปลานิลที่เลี้ยงจะเริ่มวางไข่และออกลูกจนเต็มบ่อเฮ็ดให้อาหารที่ปลานิลต้องให้เยอะขึ้นและสูญเสียไปกับลูกปลาที่มาแย่งกินอาหาร การปล่อยปลากระพงขาวลงไปในบ่อจะช่วยควบคุมปริมาณลูกปลานิล อีกทั้งด้วยมูลค่าของปลากระพงขาวในภาคเหนือก็มีราคาสูง เฮ็ดให้การสูญเสียอาหารแก่ลูกปลานิลเปลี่ยนกลับมาเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเป็นอย่างดี ทำให้อาหารที่สูญเสียไปจากการที่ลูกปลามาแย่งกินกลับมาเป็นผลตอบแทนได้ อีกทั้งยังสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากการจับขายได้ โดยในช่วงแรกนะครับ คุณรัตนพลจะเป็นผู้รับซื้อปลากระพงกลับทั้งหมด และยังคอยให้คำแนะนำในการสร้างตลาดด้วยตัวเอง <coughs> แก่เกษตรกรผู้เลี้ยง เฮ็ดให้ราคาขายที่เกษตรกรสามารถกำหนดได้เอง จากการสร้างความต้องการผู้บริโภคในชุมชน ทั้งจากร้านอาหาร โรงแรม และรีสอร์ทที่พักที่มีอยู่มากมายในจังหวัดเชียงใหม่ เฮ็ดให้เกษตรกรบางรายสามารถจำหน่ายปลากระพงที่ผลิตได้เอง โดยมีมูลค่าสูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ บาท เนื่องจากเป็นปลาที่มีรูปแบบการเลี้ยงที่ปลอดภัย เฮ็ดให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นในตัวเกษตรกรและปลากระพงขาวที่ผลิตได้ในพื้นที่ แตกต่างกับการเลี้ยงปลาที่ต้องใช้จำนวนเยอะ เพื่อตอบสนองต่อปริมาณการจับของพ่อค้าคนกลาง ที่จะเป็นผู้กำหนดราคาปลาจากความต้องการในตลาด เปลี่ยนเป็นการกำหนดราคาตามความเหมาะสม และความพึงพอใจของเกษตรกรและผู้ซื้อ โดยปลากระพงขาวที่สามารถผลิตได้คุณรัตนพลก็ยังคงรับซื้อกลับตามราคาขั้นต่ำที่เคยกำหนดไว้ ประกอบกับราคาอ้างอิงจากชมรมผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงแห่งประเทศไทยณวันที่จับ โดยโดยปัจจุบันนี้นะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหาตลาดได้เองเช่นตลาดชุมชน ร้านอาหาร เฮ็ดให้เกษตรกรมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องอย่างทุกๆมื้อ สามารถกำหนดราคาขายที่มีความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและร้านค้าโรงแรมที่รับซื้อ ก็เป็นคนกำหนดคุณภาพของปลากระพงขาว เฮ็ดให้ปลากระพงขาวที่มีลักษณะตรงตามความต้องการของผู้บริโภค และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกรได้อย่างแท้จริง เฮ็ดให้เกษตรกรหลายรายที่เริ่มทำการเลี้ยงปลากระพงอย่างจริงจัง มีรายได้แบบยั่งยืน ลูกปลากระพงจากฟาร์มนะครับ เพิ่นบอกว่า จะเริ่มเลี้ยงลูกปลาที่มีไซส์เล็กประมาณครึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้ว เพื่อให้ลูกปลาคุ้นชินกับสภาพน้ำและสภาพอากาศของภาคเหนือ โดยจะทำการอนุบาลในบ่อพลาสติกขนาด สองคูณสี่ เมตร ลึก สี่สิบ เซนติเมตร การเลี้ยงแต่ละรูปแบบสามารถปรับได้ให้สอดคล้องกับผู้เลี้ยง ซึ่งการอนุบาลในลักษณะนี้เฮ็ดให้สามารถดูแลความสะอาดและเปลี่ยนน้ำได้ง่าย ใช้ปริมาณน้ำในการเลี้ยงน้อย อัตราส่วนในการปล่อยลูกปลาคือ น้ำหนึ่งตันต่อจำนวนลูกปลา สามพัน ตัว คุณรัตนพลกล่าว จากประสบการณ์เลี้ยงอัตรารอดโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาหารของที่เพิ่นใช้สำหรับลูกปลาจะให้อาหารสำเร็จรูป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาหารสำเร็จรูปน้ำหนัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมกระสอบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ต้นทุนอาหารบ่ถึง หนึ่ง บาทต่อตัว การให้อาหารลูกปลาจะให้ สาม ครั้ง ต่อมื้อ เช้า กลางเว็น แลงนะครับ การให้อาหารบ่ว่าจะเป็นลูกปลาหรือปลากระพงที่โตแล้ว ต้องให้ทีละน้อยๆแต่ให้เรื่อยๆ จนปลาเริ่มอิ่ม เพราะปลากระพงหากให้อาหารทีละหลาย เมื่อเม็ดอาหารบวมน้ำก็จะบ่กิน และส่งผลให้เกิดน้ำเสียได้ เมื่อเลี้ยงลูกปลาได้หนึ่งเดือนก็จะมีขนาด สี่ นิ้ว ซึ่งปลาขนาด สี่ นิ้วมีความแข็งแรง พร้อมแก่การนำไปจำหน่ายเพื่อการเลี้ยงเป็นปลาเนื้อได้แล้วเพิ่นว่า การเลี้ยงปลากระพงในบ่อดินเพื่อเป็นปลาเนื้อนะครับ ปลากระพงจะถูกเลี้ยงควบคู่ไปกับปลานิลปลาตะเพียน เพราะปลานิลปลาตะเพียนเป็นปลาที่ขยายได้เร็ว ใช้เวลาบ่นานก็ออกลูกเต็มบ่อ เมื่อนำปลากระพงไปเลี้ยงร่วมกัน ปลากระพงจะกินลูกปลาเป็นอาหาร และนี่คือวัฏจักร ธรรมชาติของปลากินเนื้อจะกินสัตว์น้ำที่เล็กกว่า ซึ่งเป็นการลดต้นทุนค่าอาหารให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงนำ อัตราส่วนในการเลี้ยงปลากระพงในบ่อดิน บ่อขนาดหนึ่งไร่จำนวนปลา สองพันห้าร้อย ตัว และบ่อขนาดหนึ่งงานต่อจำนวนปลาห้าร้อยตัว เพื่อลดความหนาแน่นส่งผลให้ปลามีสุขภาพดีแต่คุณภาพ และได้ผลตอบแทนคุ้มค่าแก่การเลี้ยงในแต่ละรอบการผลิต สำหรับโรคที่เกิดบ่อยจากการเลี้ยงปลานะครับ ปลากระพงจำเป็นอย่างมากคือออกซิเจนในน้ำ ดังนั้นในการเลี้ยงปลากระพงขาวต้องมีการควบคุมความหนาแน่นให้ดี ถ้าความหนาแน่นบ่มากเกินไปก็จะสามารถลดความเสี่ยงและต้นทุนค่าไฟฟ้าจากการเลี้ยงแบบความหนาแน่นสูงได้ เฮ็ดให้ภาระของเกษตรกรลดลงในแง่การดูแลอย่างต่างๆ ปัญหาไฟขัดข้อง โรคที่พบในการเลี้ยงเช่นโรคจากเชื้อราและโรคตัวด่าง แต่สามารถแก้ไขด้วยใส่เกลือในน้ำนะครับ ใส่เกลือในน้ำจะช่วยปรับสมดุลเกลือแร่ในเลือดของปลา เฮ็ดให้ปลามีความแข็งแรงและสดชื่น เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ การตลาดนะครับก็คือเพิ่นขายได้หลายรูปแบบนะครับ การตลาดก็จำหน่ายลูกพันธุ์ปลา ตลาดปลากระพง แล้วปลากระพงเป็นอ่าเป็นปลากีฬานะครับ บางคนก็มักการตกปลานะครับ อันนี้ก็น่าสนใจและทีเดียวนะครับ ปลากระพงก็เป็นปลาการประมงที่น่าสนใจทางเศรษฐกิจ น่าจะลองทดลองเลี้ยงเบิ่งนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกิดมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัส